เมื่อเด็กเรียนประจำโรงเรียนต้องมาช่วยเด็กเอ๋อฟันสาวที่มันชอบ เปิดเรื่องมาที่เออร์นี่ เขาได้โอกาสซ้ำกับโคอี้สาวที่ชอบมานาน ซึ่งการได้ซ้ำในครั้งนี้เป็นข้อตกลงของสติปเลอร์ นักเรียนซึ่งโดนทำโทษให้มาอยู่ที่ค่ายดุริยางค์แห่งนี้ เหตุผลเพราะเขาไปก่อเรื่องในระหว่างที่วงดุริยางค์กำลังซ้อมกันอยู่ เมื่อสติปเลอร์มาที่ค่าย เขาก็โดนรับน้อง โดยการให้สวมหมวกเด็กเอ๋อสำหรับเด็กมาใหม่ ซึ่งนั่นแหละครับทำให้เออร์นี่และสติปเลอร์ซึ่งเป็นเด็กใหม่ด้วยกันทั้งคู่ได้ทำความรู้จักกัน แต่สติปเลอร์นั้นไม่คิดจะญาติดีกับพวกวงดุริยางค์เด็ดขาด เพราะเขาไม่ถูกกับเอลิส ซึ่งเป็นนักเรียนซึ่งคุมวงนี้อยู่ครับ สติปเลอร์จึงคิดแผนขึ้นมาได้ เขาจะติดกล้องไว้ในบริเวณต่างๆในค่าย เพื่อถ่ายภาพน่าอายของคนในวง และจะนำมาทำคลิปเปิดโปงให้คนในโรงเรียนได้รู้ และเขาก็เลยตัดสินใจเลือกเออร์นี่ ซึ่งดูเป็นคนซื่อน่าจะหลอกใช้ง่าย เอามาเป็นพวกของเขา โดยสติปเลอร์ได้หลอกให้เออร์นี่ติดกับ ด้วยการสัญญาว่าจะช่วยให้เออร์นี่ได้ซ้ำกับโคอี้สาวที่เขาแอบชอบนั่นแหละครับ และแล้วเหตุการณ์ก็ได้เริ่มขึ้น สติปเลอร์และเออร์นี่ก็จัดแจงเอากล้องไปติดไว้ในบริเวณต่างๆ วันต่อมาสติปเลอร์โดนเอลิสและเพื่อนของเธอลากมาเล่นเกมถามตอบถอดทีละชิ้น และสติปเลอร์ก็แพ้ให้กับพวกเธอครับ ถอดจนไม่เหลืออะไรจะให้ถอดแล้ว และเขาก็โดนลงโทษให้ไปหยิบของกินที่ห้องครัวมาให้พวกเธอหน่อย สติปเลอร์ก็ไม่มีทางเลือก เลยต้องเดินไปหยิบทั้งๆที่แก้ผ้าอยู่แบบนั้น และเมื่อเขาหยิบของกินมาได้ เขาก็เปิดประตูไปเจอกับครู ซึ่งมาเดินตรวจตราความเรียบร้อยพอดีเลยครับ สติปเลอร์และเอลิสจึงโดนจับไปปรับทัศนคติ ครูบอกกับพวกเขาว่าพวกเธอควรญาติดีกันได้แล้ว เพราะถ้ายังมัวแต่จะแกล้งกันแบบนี้มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาหรอก วันต่อมาเออร์นี่ก็ใช้หุ่นยนต์จิ๋วของสติปเลอร์ขนน้ำอัดลมไปให้กับโคอี้เพราะเขาอยากทำดีกับเธอ แต่เขาก็ยังไม่พร้อมจะแสดงตัวให้เธอได้รู้ ส่วนสติปเลอร์นั้น ตอนนี้เขาได้รับเครื่องดนตรีประเภทตีที่เรียกว่าสามเหลี่ยมมาจากเอลิส เธออยากให้เขาลองใช้สามเหลี่ยม ไปแข่งกับโรงเรียนคู่แข่งดู สติปเลอร์ก็ได้แต่บ่นว่ามันไม่เท่เลย เครื่องดนตรีสำหรับพวกแต๋วชัดๆ และการแสดงก็เริ่มขึ้น คู่แข่งของเขาได้เริ่มแสดงก่อน เขาแสดงการตีกลองได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อเห็นดังนั้นสติปเลอร์รู้ได้เลย ว่าถ้ายังใช้เครื่องดนตรีกิ๊กก๊อกแบบนี้ เขาไม่มีทางชนะแน่ เขาจึงทิ้งสามเหลี่ยม และไปหยิบขลุ่ยสกอตออกมาโชว์ และก็ได้รับชัยชนะไปอย่างสวยงาม ตกดึกทุกคนในวงมาฉลองรอบกองไฟกัน เพราะสติปเลอร์ทำให้วงของพวกเขาได้คะแนนพิเศษก่อนแข่งจริงมา 5 คะแนนแล้ว สติปเลอร์สังเกตเห็นว่าออสการ์เพื่อนของเขาโดนแฟนสาวชวนไปซ้ำกันในป่า เขาจึงไม่ลืมที่จะหยิบกล้องเข้าไปแอบถ่ายด้วย ส่วนเออร์นี่ได้รวบรวมความกล้าและเข้าไปนั่งคุยกับโคอี้ และก็จบด้วยการชวนไปต่อกันที่ห้อง ซึ่งปรากฏว่าโคอี้รู้ว่าเออร์นี่เป็นคนส่งน้ำอัดลมให้กับเธอ และเธอก็ประทับใจมากซะจนเอาฝาน้ำอัดลมมาทำเป็นสร้อยคอเลยล่ะครับ หลังจากนั้นเออร์นี่ก็ได้ซ้ำกับโคอี้สมใจ ส่วนสติปเลอร์ก็กลับหอมาพร้อมกับดูคลิปไปด้วย และนึกสนุกเอาคลาริเนตมาใช้แทนจิ๋มกระป๋อง และก็จบด้วยการที่น้องชายของเขาติดเอาออกไม่ได้ ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่เอลิสเดินเข้ามาเห็นพอดี เธอจึงพาเขาส่งห้องพยาบาล พอเอาออกได้สำเร็จสติปเลอร์ก็ได้คุยกับเอลิสและได้รู้ว่าการแสดงครั้งนี้สำคัญกับเธอมากแค่ไหน เพราะถ้าเธอชนะเธอจะสามารถใช้มันไปชิงทุนเรียนต่อได้อีกด้วย เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์สติปเลอร์เริ่มเปิดใจให้เพื่อนในวงทีละน้อยทีละน้อยจนเขาแทบจะลืมแผนแกล้งไปจนหมดสิ้น ความสัมพันธ์ของสติปเลอร์และเอลิสก็ดีขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน และแล้วเอลิสก็ตัดสินใจนัดให้สติปเลอร์ออกมาเจอตอนเย็นที่ริมน้ำสติปเลอร์ก็ตกลงว่าจะไปจนกระทั่งทีมเชียร์ลีดเดอร์โรงเรียนมาถึงพวกนั้นถ่ายวิดีโอที่สติปเลอร์กำลังเล่นสามเหลี่ยมไว้ เขากลัวคลิปนี้หลุดออกไปและจะโดนล้อจากเพื่อนๆที่โรงเรียนเขาจึงตกลงกับสาวๆเชียร์ลีดเดอร์ว่าจะให้ดูคลิปเด็ดๆโดยแลกกับการที่พวกเธอต้องลบคลิปของเขาและไม่เอาเรื่องที่เขาเล่นสามเหลี่ยมไปบอกใครเด็ดขาด ตกเย็นสติปเลอร์ลืมเรื่องที่นัดกันไว้กับเอลิสไปสนิทและตรงมาที่ห้องของสาวเชียร์ลีดเดอร์ทันที เขาเปิดคลิปให้พวกเธอดูพวกเธอก็ต่างชอบใจกับคลิปแอบถ่ายของเขาเป็นอย่างมาก เอลิสมารอสติปเลอร์อยู่เกือบชั่วโมงจนคิดได้ว่าสติปเลอร์คงไม่มาแล้วแหละจึงเดินกลับหอมาด้วยความผิดหวัง และเธอก็เดินผ่านมาเห็นสติปเลอร์และคลิปของเขาโดยบังเอิญ และในที่สุดทุกคนในวงก็ได้รู้แผนอันชั่วร้ายของสติปเลอร์ คลิปวิดีโอพวกนั้นถูกทำลายทิ้งทั้งหมดและสติปเลอร์ยังโดนแบนส่วนเออร์นี่ก็โดนโคอี้โกรธเพราะเขาก็เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดแผนของสติปเลอร์และในที่สุดวันแสดงจริงก็มาถึงสติปเลอร์รู้สึกผิดมากๆและอยากไถ่โทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นเขาจึงตัดสินใจเอาสมุนไพรสูตรพิเศษไปผสมไว้ในน้ำองุ่นของทีมคู่แข่งแต่ซวยจริงครับผลปรากฏว่าในวันนั้นเพื่อนในวงเบื่อน้ำส้มเต็มแก่แล้วเพราะกี่ปีกี่ปีก็ได้กินแต่น้ำส้มพวกเขาจึงสลับเอาน้ำองุ่นมากินซะเองก่อนเริ่มแสดงพวกเขาก็ยกน้ำองุ่นขึ้นมาดื่มและก็อ้วกแตกอ้วกแตนกันทั่วหน้า จนทำให้แสดงกันต่อไปไม่ได้นั่นจึงทำให้พวกเขาเป็นฝ่ายแพ้ไปในที่สุดและค่ายก็ได้จบลง พอกลับมาถึงบ้านสติปเลอร์เอาคลิปที่ยังไม่ตัดต่อมาเปิดดูคลิปที่โดนทำลายคือคลิปที่ตัดต่อแล้วครับ และเขาก็นั่งยิ้มหัวรำลึกถึงเวลาแสนสุขในค่ายที่เขานั้นได้ทำลายมันเองกับมือวันต่อมาสติปเลอร์มาขอโทษทุกคนในทีมกับสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมบอกว่าได้ลบคลิปไปหมดแล้วสติปเลอร์จึงวางแผนกับทุกคนอีกครั้งว่าจะจัดการแสดงพิเศษเพื่อขอโทษทุกคนอย่างเป็นทางการและเป็นการช่วยให้เอลิสได้ชนะจนได้ทุนด้วยเอลิสได้รับสายจากดร.ชอยซึ่งเป็นคณะกรรมการตัดสินในวันนั้นว่าอยากพบเธอ เอลิสดีใจมากและออกเดินทางไปหาดร.ชอยทันทีและเอลิสก็ได้พบว่าเธอโดนหลอกโดยสติปเลอร์อีกแล้วเธอจึงเดินออกไปต่อว่าเขาด้วยความโกรธและสติปเลอร์ก็ได้ให้สมาชิกวงออกมาและแสดงกันสดๆตรงนั้นเลยครับแล้วเขาก็ยื่นไม้บาตองให้กับเอลิสเพื่อคุมวงของเธออีกครั้งเสียงวงของเธอดังไปถึงห้องทำงานของดร.ชอยเธอจึงเดินออกมาแล้วอยู่ฟังการแสดงของพวกเขาจนจบดร.ชอยก็ชื่นชมการเล่นอันยอดเยี่ยมของวงเอลิสและเรียกให้เอลิสมาคุยเรื่องทุนที่เธอได้มาขอไว้ เอลิสก็งง เพราะทุนนั้นได้ตกเป็นของแบรนดอน ซึ่งเป็นผู้ชนะไปแล้วไม่ใช่เหรอ ดรชอยก็เลยบอกว่าทางเราให้เขาแพ้ เพราะเขาไปลอกการแสดงของทีมอื่นมา เอลิสได้ยินอย่างนั้นก็ดีใจมาก และเดินมาขอบคุณสมาชิกในวงของเธอ สมาชิกทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ถ้าอยากขอบคุณก็ไปบอกกับสติฟเลอร์เถอะ เพราะเขาเป็นคนคิดแผนนี้ขึ้นมา เอลิสจึงเข้าขอบคุณสติฟเลอร์ด้วยการดบๆกัน จบ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนใน IMDb ไปถึง 5.5 คะแนนเลยทีเดียว เป็นยังไงกันบ้างครับ กับหนังที่มีชื่อว่า American Pie Band Camp American Pie แผนป่วนแคมป์แล้วแอ้มสาว